ตอนที่เธอจูบฉันดวงใจไว้วันลองลอยแสนไกล oh You gonna smell that weed when you kiss me. You know I got a groupie now she wanna meet me. ไม่ต้องไปคิดแค่ let it be, you gonna need it. พร้อม queen สิเป็นลีนทำไมต้องคิดอีกโปรดตอบฉันหน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมนายฤทธิชัยจันทรวาส
ผมนายปฏิภาณแนวประเสริฐครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดป่าหลักร้อยนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหลักร้อย ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ ออกห่างจากตัวเมืองนครราชสีมามาประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ มาตามถนนนครราชสีมาโนนไทยชัยภูมิครับ หมายเลขทางหลวง สองศูนย์ห้า ครับ
สำหรับข้างในจะเป็นยังไงนั้นตามพวกเราสองคนมาดูครับ
รอยจูบนั้นยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หาย อย่าลืม อย่าเลือน แค่จูบฉัน baby kiss me one more time I never tell no lie You're such a beautiful girl oh พับก็กลับไปร้องพับรักก็กลับไปร้องรัก
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอุทยานการศึกษาวัดป่าหลักร้อยกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ ในอุทยานวัดป่าหลักร้อยเนี่ยจะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือนรกแล้วก็สวรรค์นะครับ ก่อนก่อนอื่นเรามาดูนรกกันก่อนเลยครับ
ริมฝีปากฉันพาเธอไปในโลกที่เธอไม่อาจฝัน อยู่ในโลกที่เราไม่มีวันจากกัน คงอยู่ตลอดกาลนับจากนั้นยายยายยายสักวันหากเราต้องตายจะไม่เสียดาย So baby kiss me one more time คุณจูบฉันรอยจูบนั้นยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หาย อย่าลืม อย่าเลือน แค่จูบฉัน baby X O till we die
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วงดนตรีผีผีผีที่อยู่ในส่วนของนรกภูมินะครับ
จูบนั้นมันฝังหัวใจ กี่
อยพันครั้งยังฝันเรื่อยไป ในค่ำคืนนี้ที่แสนยาวไกล ช่วยฟังคำนี้ อีกครั้งได้ไหม
คุณจูบฉันรอยจูบนั้นยังติด
ครับแล้วที่เราเห็นอยู่นี่นะครับก็คือจะเป็นบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำผิดศีลทั้งห้าข้อนะครับ
ใช่ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ของการผิดศีลข้อที่สาม ก็ต้องมาปีนต้นงิ้วแบบนี้แหละครับ
Such a beautiful girl. Oh, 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 yeah.
ตอนคนเขาหาว่ามีแฟนฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมานะจำผิดหรือเปล่าตอนคนเขาถามพี่อิวนะเดินจูงมือใครน้องเขามือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้แต่เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกที
แล้วเราก็มาถึงแดนสวรรค์แล้วนะครับ เป็นดินแดนสุขาวดี เป็นดินแดนที่พระโพธิสัตว์เนี่ยบำเพ็ญเพียรเพื่อไปโปรดสัตว์โลกทั้งหลายครับ
และที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คือเจ้าแม่กวนอิมครับ เป็นภาคภาคหนึ่งของพระอวโลกิเตศวรนะครับ ท่านเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความเมตตาความกรุณามากเลยนะครับ ชอบช่วยเหลือสัตว์โลกครับ
ฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นฉันรู้ดีว่าตัวเองยังดีไม่พอ แต่บางที่ฉันก็ยังไม่พร้อมจะยอมรับใครให้เดินเข้ามาดูแลหัวใจฉันรู้สักวันหนึ่งฉันจะดีให้พอ และในวันที่ฉันพร้อมจะยอมรับใครมาเดินคู่กันตลอดไป
แล้วเราก็มาถึงโบสถ์กันแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ทำบุญ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับ
ออกไปเท่านั้นพอทำยังไงกันดีเมื่อมันเป็นแบบนี้คิดไม่ออกสักวิธีเอาเป็นว่าฉันยอมโดนประณามไม่ใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ใครจะว่าเป็นอันธพาลก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมจะยอมรับมันไม่ได้พึ่งจะแล้วไม่ได้พึ่งจะรัก
<laughs> ครับแล้วเราก็คงเห็นกันแล้วนะครับว่าความเชื่อของนรกสวรรค์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่กระทำผิดศีลทั้งห้าข้อนะครับ จะต้องรับบทลงโทษอย่างไร เช่น ข้อที่สามนะครับ เราก็ได้เห็นจากในคลิปไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ สำหรับผู้ที่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ในวันว่างๆก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะครับ มีแหล่งเรียนรู้ให้ศึกษามากมายครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่น
บรรดาผู้หญิงบอกผมใจร้ายเอางั้นก็ได้ผมยอมรับเธอพบจะเจ็บมาตั้งกี่รายก็จำไม่ได้เขาต้องลองนับเธอบอกว่าโทรหาตั้งแต่บ่ายกี่สายไม่ยอมรับเขาบอกว่าโต๊ะอยู่ข้างซ้ายเขาพูดพี่ได้เลย warm up เธอบอกผม ว่าทำไมเธอใจร้ายจังชอบมาเล่นอยู่กับหัวใจทั้งใครต่อใครไว้วันใครก็บอกว่าพี่จะชู but baby you are the one you the one มีบางสิ่งบางอย่างจะบอกเธอสุดที่รักผมมีบางอย่างจะบอกเธอ ว่าทุกครั้งที่เราได้กอดที่ในเธอจะโปรดอย่ามา But I got another girl.
I'm on some new shit, yeah, I'm on.